สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวบ้านของพวกเรากับหลิวแว่วแววก็คือแมวดำนะคะ มาดูกันเลย นี่คือจะรีวิวบ้านของหลิวก่อนนะคะ บ้านแมวดำก็จะเป็นโทนดำๆอย่างนี้เลย จะมีพุ่มหญ้า โทนดำๆอย่างนี้ก็จะมีที่นอนอะไรแบบนี้ ต่อไปก็บ้านเรานะคะ บ้านเราก็จะเป็นอย่างนี้เลย ดอกไม้อยู่ข้างหน้า แล้วข้างในก็จะมี นี่ แล้วก็น้ำ แล้วก็เตียงนอนสีม่วง แล้วก็ มีร่มตรงนี้นะคะ ก็มีโต๊ะกินข้าว แล้วก็ มีห้องน้ำ โอเค ห้องน้ำ นี่คือบ้านของเราก็จะมีป้ายแจ้งเตือน โซนอันตราย มียา มี
เอานี่ไป
มลพิษโซนอันตราย มลพิษ
ไว้ให้แม่หน่อย
มีลมพิษ
นี่หนูเอาแล้วแหละ
อย่าใช้ดิ
รู้ยังยัง
แล้วก็มี โรงจอดรถนะคะ อุ๊ย ไม่มีอะไรค่ะ ไม่มี อะไรเลย นี่นะคะก็จะเป็นอย่างนี้เลย เราสามารถปีนขึ้นมาได้ นี่ ดีมากเลยค่ะ บ๊ายบาย เอ้ย ยังไม่จบนะคะ ยังไม่จบ อะไรเนี่ย ก็ยังไม่จบนะคะ เราก็จะทักทายกัน ก่อน
อันนี้เอาไปทิ้งเลยได้ลูกหน้า ทิ้งหน้าเลย
จะ
หน้าห้องน้ำ
ออก จบคลิปนะ
ไปยิง
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย